วิวสวยมาก แป๊บเดียวครับสีฟ้า สวยไหม
สองล้อพาใจออกไปตามถนนยาว ลมฝนแดดเผาแต่ยังไม่เคยถอยหนี ภูเขาสูงตระหง่านสายน้ำยังไหลไม่มีวันหยุดดี
นู่นพระจันทร์กำลังขึ้นแล้ว พระจันทร์ครับพระจันทร์
เหมือนหัวใจคนนี้ที่ยังคงสู้ต่อไป
พระจันทร์
วินดี้ออนอานขี่ฝันไปกับลม เหนื่อยก็ยิ้มสู้ ชีวิตยังคงเดินตรง
มืดแล้ว
บนเส้นทางไกล
มืดแล้วเห็นแต่แบทแมนบินเยอะเลย
ใจยังร้องเป็นเพลงดัง เพื่อชีวิตเพื่อฝัน เพื่อหวังบนถนน
ตะวันรับเหลี่ยม เขา รับ <coughs> รับขอบฟ้าแล้วก็มืดครับ ที่นี่น่าจะมีไฟนะ แต่ต้องขอขอบคุณคนที่มาทำ สะพานตรงนี้สุดยอดเลยครับความคิด
สองล้อคู่ใจ
เขาดีมากเลย
กับวิญญาณเสรี
นะ ต้องพาคนเฒ่าคนแก่มาทำผ่านคลิปวินดี้ให้คนมาเที่ยวนะ
วินดี้ออนอาน ขับขานเพลงเพื่อชีวิตนี
แต่อยู่แถวบ้านเฉยๆนะ
้ บนเส้นทาง
เอาขอบคุณอนุโมทนา ชื่ออยู่บ่โคศกวัดท่าได้นี่นะ ค่อยมาภาคเรือ วันที่8จันละเมือ แต่ว่าพรุ่งนี้ ก็คือ รองราชเลขาสมเด็จพระเทพจะเสด็จวัดพระธาตุพนม จะไม่ได้ไปหรอก เพราะว่าเดือนพฤศจิกายนก็จะมีการมอบพระพุทธรูปพระเทพจะเสด็จ อย่าลืมไปรับ